สวัสดีค่ะ นกชฎาพร ช่องเขยไทยสะใภ้ออสซี่ มา ยายกับหลาน มากินกุ้งมื้อนี้ กุ้งนึ่ง คิดอยากกุ้งนึ่ง มาค่ะกินนำกัน น้ำจิ้มซีฟู้ด ลุยเลย กุ้งไข่ก็มี มีทั้งกุ้งไข่ อ๋อ นี่ สดๆเลย อันไปซื้อมาจากบ่อเลี้ยงเขาเนาะ กุ้งมันสดก็สิแซ่บหวาน จักหน่อยก็สิขึ้น ใกล้เทศกาล มื้อนี้นกไปซื้อโลอัน280เอง หาเบิ่งถ้าเทศกาล300อัพ ไซส์นี่นะ เป็นไซส์นี่ มันสิเป็นแบบนั้นล่ะ ยามเขาเจ้าสิได้เนาะ ธรรมดาล่ะ มาค่ะมา หอม หอมมันแจ่ว กินแจ่วเห็นไหม มาเด้อบัดนี้ ลาดลาดเลย เป็นคำๆเลยนะคะ <laughs> เต็มปากเต็มคำเลย มันหวานดี กุ้งมันสด หวานหวาน คืออยากพาน้องกัปตันขับรถออกไปซื้อข้าวหมูหั่น ร้านเขาก็อันติดถนนเนาะ สะดวกหมู่จอดซื้อ ร้านติดถนนง่ายเลย กินข้าวนำจักหน่อยก่อน จั่งบ่ออกร้อนท้อง จิ้มเต็มถ้วย กุ้งกับพอดีคำเลยพี่น้อง ตัวบ่น้อยบ่ใหญ่ตัวพอดีคำ นกไปมันเหลืออยู่สองไส้ มันหมด มันเหลือใส่อันนี้กับอีก ใส่กลางก็อีกใส่หนึ่งก็ใหญ่กว่ากันขึ้นไปจักหน่อย350อันนี้280แล้วเบิ่งโตมันใส่กันแล้วมันบ่ลื่นกันหลายไหมนกก็เลยเอาใส่นี่ จ้ะ เปลี่ยนมุมนั่งจักหน่อย เดี๋ยวออกไปทางหลัง เป็นหลังบ้านเนาะพี่น้อง <laughs> คือโต๊ะโต๊ะเก่าเนาะแต่ว่าหันออกไปทางหลังบ้าน <laughs> เพราะว่าหลานนอน ออกไปนั่งข้างนอกเดี๋ยวสิบ่ได้ยินหาเขาตื่นบ่ได้ยินเสียงเขาไห้ ต้องนั่งข้างใน น้ำจิ้มแซ่บๆ เขาเจ้าก็ให้มาแล้วมันเนาะน้ำจิ้มแต่ว่านกเอามาปรุง นกเอามาปรุงเอง ใส่กับที่ของนกปรุงไว้แล้ว เอามาใส่ร่วมกันเลย มาปรุงใหม่ นกกินกุ้งนกมักกินหัวมันนำเนี่ย หัวมันจั่งแซ่บหัวมัน <laughs> แต่ว่าก็อย่าลืมเอาขี้มันออก ขี้กุ้งที่อยู่บนหัวมันน่ะเนาะจะเป็นถุงๆน่ะ เพราะว่าบางคน กินหัวกุ้งบอกว่าเมา นกคิดว่าที่มันเมานั่นสิเป็นนำบางคนบ่ได้เอาหัวขี้มันออกแหม อันขี้อยู่เทิงหัวมันน่ะหัวกุ้งน่ะบ่ได้เอาออกบางเทื่อมันอาจจะมีแบบว่ากินหัวอาหารกินอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ มันก็เฮ็ดให้คนแพ้คนเมาได้ มันมีอยู่ในบางคนที่เขาจะกินแล้วเขาจะว่า ถามว่าได้เอาขี้ออกบ่หัวกุ้ง ขี้ที่เป็นถุงอยู่หัวกุ้ง เขาจะว่าบ่ได้เอาออกนั่นแหละเป็นนำตัวนั่นล่ะนกว่า เขาเฮ็ดให้เมาเฮ็ดให้หยัง เฮ็ดให้เวียนหัว นกคิดว่านะ <coughs> บ่รู้ว่ามันจะจริงบ่แต่ว่านกคิดว่ามันน่าจะเป็นนำ เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเห็นบ่มันจะมี ถุงนี่ถุงดำๆอยู่เทิงหัวมันน่ะ คือ ขี้มันนั่นล่ะขี้กุ้งน่ะค่ะ เนี่ยมันจะเป็นถุงแบบนี้เนาะ ต้องเอาออกถ้าไม่เอาออกมันจะเมาเพราะว่ากุ้งมันกินหัวอาหาร มันบ่ค่ะ มันกินอาหารที่เขาเลี้ยงนั่นล่ะที่หยังก็ช่างอ่ะ ที่เขามาเลี้ยงมันน่ะ บางคนอาจจะแพ้ตรงนี้มันก็เลยเฮ็ดให้เมา ฉะนั้นก็ต้องเอาออกเนาะค่ะเนาะ ผู้เพิ่นฮู้อยู่แล้วก็มีผู้เพิ่นบ่ผู้บางคนบ่ฮู้ก็มีเด้อค่ะอีหลี คนใกล้ชิดนกนี่ล่ะ คนหนึ่ง คนงาน <laughs> คนงานเพิ่นมาเฮ็ดงานให้นก มาตัดหญ้าให้นกเพิ่นเว้าให้นกฟังว่าเพิ่นกินกุ้งบ่ได้ <laughs> นกก็เลยว่าเอ้าเป็นหยังเพิ่นว่าเพิ่นแพ้กินแล้วมันเวียนหัว ก็เลยถามว่าได้กินหัวกุ้งนำบ่ กิน ได้เอาขี้อยู่หัวมันออกบ่บ่ว่าซั่นว่า ก็เลยว่าคิดว่าเป็นนำตัวนั้นล่ะคั่นดอก นกคิดว่านะบ่รู้ว่ามันจะเกี่ยวบ่แต่ว่านกคิดว่าจั่งซั้น <laughs> แซ่บๆเนาะ เอาแล้วมากินนำกัน ไปซื้อกุ้งแล้วก็ไปแวะตลาด แนวกินตลาดก็มีแต่แนวเป็นตาแซ่บทั้งฟ้าวนำหลาน ก็เลยบ่ได้ย่าง คือ ตั้งใจไปเอาผักก็ไปเอาผัก ฟ้าวย่างซื้อ ฟ้าวกลับ เห็นข้าวโพดก็เลยได้ข้าวโพดมา ว่าสิซื้อแตงโมพะนะ ฟ้าวคักหลาย มาฮอดรถแล้วลืมแตงโมบ่กลับไปเอาซ้ำ <laughs> ไปหมุนรุ่นก่อน <laughs> อยากบักคักเลยมื้อนี้คืออยากแตงโมแต่ว่าไปฮอดตลาดแล้วลืมฟ้าว ไปซื้อกุ้งแล้วก็มาแวะตลาดเอาผัก ตอนขับรถอยู่ก็คิดพ้ออยู่ดอกว่าเดี๋ยวสิซื้อแตงโมไปกินคิดอยากแตงโมเพิ่นว่า บัดพอลงไปซื้อดอกไปเห็นผักก็เล็งๆๆใส่ผัก ใส่ผักแล้วลืมแตงโม เอาฟ้าน้ำหลาน ฟ้าน้ำน้องกับตัน บางโตมันก็สิมีขี้บางโตมันก็สิบ่มี มันอาจสิแบบว่ามันย่อยออกไปหมดแล้วจั่งซี้ก็ได้เนาะ บางโตเนาะ บางโตมันย่อยบ่ทันหมดมันก็ค้างอยู่เทิงหัวมันนั่น ประมาณนั้นล่ะ นกคิดว่า กินข้าวนำจั่งบ่ฮ้อนท้อง ผักกรอบกรอบ แต่ว่าเป็นผักตลาด หัวซื้อมาแล้วก็มาล้างน้ำเกลือ แช่น้ำเกลือไว้ ไปกินโซดาก็ได้เนาะ แช่ ล้างสารพิษ เพราะว่าบ้านเรามันปลูกบ่ได้แล้วนะฮ้อน ปลูกได้ก็เป็นทางภาคเหนือพู้นล่ะคือ แต่ก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดแหน่เนาะ เขาปลูกขายแม่นเนาะ ก็คือเขาปลูกกินเอง กุ้งเนื้อแน่นๆ นี่ถุงขี้มันอยู่นี่ ออก แซ่บพี่น้อง น้ำจิ้มก็แซ่บๆ อันนี้มันบ่แม่นขี้เด้เนี่ยอันนี้มันกุ้ง แซ่บพี่น้อง แซ่บๆ กินบ่ปากบ่ติงเลยแซ่บหลาย <laughs> ทางกาฬสินธุ์เนาะเขาเจ้าเลี้ยงกุ้งหลาย บ่อึด กุ้งกาฬสินธุ์ มื้อนี้เขาเจ้าก็ไปรับมาจากกาฬสินธุ์แล้วมาขาย แซ่บๆเนาะ แซ่บคัก <laughs> กินนำกันพี่น้องเอ้ย หาพาข้าวลงนั่งกินนำกันมาเด้อ แซ่บอีหลี สมอยาก แซ่บสมอยาก แต่ละมื้อคิดหาแต่แนวอยากบ่ <laughs> จะกินอีหยังน้อมาเด้อ สิพาพี่น้องกินอีหยังน้อมื้อนี้คิดอยากอีหยังน้อนี่แต่ละมื้อ ในหัวสมองยายนก <laughs> คิดแต่หาแนวกิน <laughs> เพิ่นตัวเนาะพี่น้อง เพิ่นหาแนวกินสู่พี่น้องกิน พาพี่น้องกิน ต้องคือหาแนวมันอยาก หาแนวมันบ่อยากมันก็กินบ่ได้คือว่า มันบ่แซ่บ คันแนวมันบ่อยาก ไปต่อกับข้าวโพดจักหน่อย มาต่อกันกับข้าวโพด <laughs> ตัวท้าย ข้าวโพดก็แซ่บอยู่ค่ะ หวานดีอยู่ หวานหวาน แต่มันบ่ทันได้แก่เต็มที่ปานใด คิดว่าสงสัยข้าวโพดหนีแล้ง มันสิแล้ง มันสิตายก่อนหรอวะ เขาเจ้าเลยฟ้าวเก็บ <laughs> คิดว่า มันบ่ทันได้เต็มไหม เม็ดมันบ่เต็ม แต่ว่าหวานอยู่ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องมากินกุ้ง กินข้าวโพด แซ่บๆนำกัน <laughs> จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย ช่องเขยไทยสะใภ้ออสซี่ ยายกับหลานนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่ายายนกสิพากินอีหยัง มากินแซ่บๆนำกันคือเก่าล่ะเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ